สวัสดีครับ สำหรับมือใหม่เนาะครับ ผู้ใดอยากรู้ว่าอาการหมูมันใกล้คลอดนะครับ จะเป็นลักษณะจั่งใด พอดีมื้อนี้มีโอกาสได้เบิ่ง ได้ถ่ายคลิปของเจ้าของนี่แหละครับ เห็นเพิ่นว่าเพิ่นกัดเริ่มเนี่ยครับ คืออาการใกล้เพิ่นจะคลอดครับผม เพิ่นจะกัดเศษไม้เศษไหลที่เฮาลงไปครับ เพิ่นจะกัดไปเฮ็ดรังเฮ็ดหยังเพิ่นครับ ท้องสาวครับผม ลุ้นไปนำกันครับว่าเพิ่นจะคลอดลูกจักโต นี่คืออาการที่หมูเพิ่นจะใกล้คลอดนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับ ผมก็มือใหม่กันครับ ผมเพิ่งหัดเลี้ยงคือกัน ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับว่าบางคนเนาะครับ สำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่นะครับว่า เฮามาแล้ว เอ๊ะ หมูเฮาเป็นจั่งซี้ บางคนนี่ตกใจ เอ้า หมูเป็นหยังคือกัดนั่นกัดนี่ กัดคอกกัดหยังจั่งซี้นะฮะ เฮาก็จะได้ฮู้นะครับว่า อ๋อ ลักษณะจั่งซี้คือหมูเพิ่นใกล้จะคลอดแล้ว ถ้าเฮาพอนั้นเฮาก็ได้มาอยู่นำเพิ่น เวลามันมีหยังฉุกเฉินนะครับ เฮาก็สิได้ช่วยเพิ่นได้ แต่ว่าโดยธรรมชาตินะครับ หมูป่าน่ะเลี้ยงง่ายอยู่แล้วครับ เพิ่นคลอดเองของเพิ่น เฮาบ่ต้องยากหยังนำเพิ่นเลยครับ แต่ว่ามันมีอยู่กรณีหนึ่งครับ ที่เพิ่นคลอดนะครับ เพิ่นคลอดได้แล้วเจ็ดโต อันอีกคอกหนึ่งนะครับ ที่ผมไปเห็นมา เพิ่นคลอดได้เจ็ดโตครับ อันนี้ตัวที่แปด เพิ่นออกผิดท่าครับผม เพิ่นเอาทางหลังออก พอดีผมอยู่หั้นพอดีครับ ผมไปเห็น ผมเห็นหมูเพิ่นคลอดลูกครับ ผมเลยไปนั่งเบิ่งนำเพิ่น บัดนี้เอาข้างหลังออก มันบ่ออกครับ พอตะเบ็งอืดออกมาปุ๊บ คราวหนึ่งปุ๊บ ก็หลุดวืบเข้าไปคือเก่าครับ มันนี่เบ่งมาอีกตัว อีกคราวหนึ่งครับ โดนเติบก็เบ่งอืดออกมาอีก ผมเลยก็ตัดสินใจดึงออกมาให้เพิ่นครับ คันมันเกิดกรณีจั่งซี้ครับ เราต้องซอยเพิ่นครับ ดึงออกมา ถ้าบ่ดึงเราก็บ่ฮู้จักคือครับว่ามันสิเป็นจั่งใด ลูกหมูอาจจะตายหรือว่าจั่งใดนี่ก็ได้ครับ อันนี้คือเจอมากับตัวเองเลยครับ ก็เลยฮู้ ผมก็เลยอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเราเบิ่งครับ บางครั้งสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือเพิ่นที่เลี้ยงอยู่แล้ว พี่น้องที่เลี้ยงเพิ่นอาจจะฮู้จักอยู่แล้วครับ แต่ว่าเฮาสำหรับคนใหม่ครับ อันนี้เฮาอยากว่า เป็นจั่งซี้จั่งซี้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะครับ ก็สิได้ซอยกัน พอได้เป็นแนวทางครับ พอให้เฮาได้ฮู้เบื้องต้นครับว่า มันเป็นจั่งซี้ มันสิเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะครับ นี่ครับ คืออาการของเพิ่นครับ เพิ่นจะขุดหลุมนำครับ ขุดหลุมเตรียมเฮ็ดรัง นี่ครับ ผมเห็นเพิ่นกัดหั้นกัดนี่ ผมเลยเอาหอบมาให้เพิ่นครับ แล้วเพิ่นจะกัดกัดไปเฮ็ดหม่องของเพิ่นนอนครับ นี่ครับผม นี่คือกันที่เฮาเบิ่งไว้เลยครับว่า นี่คืออาการหมูมันจะคลอดครับผม อันนี้คือคลิปแรกนะครับ ของช่องหมูป่าวาปีปทุมนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องนะครับ หรือว่าผู้ใดมีข้อเสนอหยังจั่งซี้ครับ ก็ได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม อยากให้เฮ็ดอิหยัง อยากให้ปรับปรุงหยัง น้อมรับทุกคำ น้อมรับทุกคอมเมนต์นะครับ อันใดบ่ดี ทางช่องก็สิได้ปรับ สิได้เปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อฝากแม่เฮานี่เด้อครับ สำหรับเพื่อนๆ ผู้ใดที่สนใจในการเลี้ยงหมูป่า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง เป็นกำลังใจให้เฮาทำช่องต่อไปนะครับผม นี่ครับ มันกัดเริ่มนะครับ อันนี้เฮาเตรียมพร้อมเลยครับ คันเฮาอยากเห็นว่าเพิ่นคลอดจั่งใด ผมว่าอีกบ่โดนครับผม เดี๋ยวถ้าเพิ่นคลอดแล้ว ผมจะถ่ายอัพลงไปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ แล้วเพิ่นสิได้จักโต ท้องแรกครับ นี่ครับ การเลี้ยงหมูเฮาก็นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้แหละครับ เฮาลุ้น <laughs> ลุ้นว่าเพิ่นสิได้ลูกจักโตครับผม ได้ลูกหลายก็คือเป็นผลดีต่อเราเองครับ เพราะว่าคันมันลูกดก เราก็มีกำลังใจในการเลี้ยงเนาะครับเนาะ คันลูกบ่ดกนี่ก็โอ้ หนักคือกันค่ะ หนึ่ง โอ้ ผมก็เห็นได้เห็นนมครับ อันนี้นม 12 ครับผม อ๋อ ที่แรกผมว่ามันนม 10 แต่ว่าไอ้สองเต้ามันจะเป็นนมบอดเด้ครับ นมสไลด์คือนม 10 ครับ เมื่อกี้เห็นเพิ่นหันหลังมาเมื่อกี้ครับ ข้อยเห็นนมเพิ่น แต่เก่าเพิ่นว่านะครับ ตามมาว่าหมูมันจะออกส่ำ ประมาณส่ำนมนี่แหละครับ ลางเทื่อก็เกินไปนี่ แต่ก็แล้วแต่ครับ มันมีหลายปัจจัยบวกกันครับ แต่ว่าผมก็สิค่อยเลี้ยง ค่อยศึกษาไปครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเลี้ยงได้ประมาณจัก 2 เดือนครับผม หมูนี่คือหมูผมซื้อเข้ามาทุกโตเลยครับ บ่มีหมูลูกคอกเลยครับ นี่ได้ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ อันนี้พ่อพันธุ์ครับผม แม่นั่นกะท้องครับ อันนั้นน่าจะเป็นเหมยซานครับผม เหมยซานผสมหยังบ่แน่ใจครับ อันนั้นก็แม่สาวครับ อันนั้นสองแม่ครับผม แม่ลูกอ่อนครับ นอนอยู่ครับ ลองเบิ่งครับ ถ้าผู้ใดคิดว่าอยากเลี้ยง เลี้ยงบ่ยากครับผม อาหารเช้าแลงครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะถ่ายอัดลงคลิปเบิ่งครับว่าสำหรับมือใหม่เฮา เฮาจะเริ่มเลี้ยงแบบใดดี ระหว่างหนึ่ง ลูกหย่านมครับ รุ่นลูกหย่านมคือ 45 มื้อ 60 มื้อครับ หรือว่าสอง แม่สาวนะครับ คือแม่สาว หรือว่าสาม แม่ท้องครับ หรือว่าสี่ แม่ลูกอ่อนครับ เฮาอยากว่าแบบใดต่อเจาะโจทย์เฮา เดี๋ยวผมจะเอาแต่ละอย่างครับว่าตัวใดมันข้อดีข้อเสียไงเนาะครับเนาะ จั่งใดก่อนจากกันคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาในการใจรักในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องหมูป่าวาปีปทุมนะครับผม เพราะเฮาได้มีกำลังใจในการถ่ายทำต่อไปแล้วครับเนาะ ครับ เดี๋ยวถ้าเพิ่นคลอดมื้อใดนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พ่อแม่เบิ่งนำกันนะครับ ว่าเพิ่นสิออกลูกได้จักโต คันพ่อแม่พี่น้องอยากเห็นไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ วัฒนะ เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ต่อไป เพื่อเนี่ยสิออกลูกเล็กๆ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเด้อ เพื่อต่อไปทางช่องเฮาได้เฮ็ดคลิป เฮาก็จะได้เห็นจะได้เบิ่งไปพร้อมกันเนาะครับเนาะ เลี้ยงหมูป่าบ่ยากครับผม ลองครับ มือใหม่เฮาบ่ต้องคิดหลายครับ อยากเฮ็ดเฮ็ดเลยครับ ขอแต่ว่าเฮาพื้นที่ นี่ครับ สำหรับ EP นี้นะครับ กับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ฝากก็จบไปแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับเนาะ แล้วก็ผู้ใดที่สนใจในการเลี้ยงหมูป่า ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดี คำว่าสวัสดีครับ